อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถยนต์อันดับหนึ่งในประเทศไทยที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถใหม่ๆทั้งรีวิวสเปคและฟีเจอร์ที่ครบถ้วนทุกมุมมอง วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถตู้ขนาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอเนกประสงค์และความทนทานกับ Toyota Hiace Commuter รุ่นปี 2026 ที่หลายคนรอคอยรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานเชิงพาณิชย์และส่วนบุคคลได้อย่างลงตัว มาพร้อมดีไซน์ที่ปรับโฉมให้ดูทันสมัยกว่าเดิม โดยเฉพาะด้านหน้าที่มีไฟหน้าเลดขนาดใหญ่กระจังหน้าที่ดูแข็งแกร่งและเส้นสายตัวถังที่มีความโค้งมนแต่ยังคงสื่อถึงความทนทานอันเป็นเอกลักษณ์ของ ไฮเอซ โตโยต้า ไฮเอซ คอมมิวเตอร์ 2026 ใช้แพลตฟอร์มที่เสริมความแข็งแรงในการขับขี่ ช่วยให้การควบคุมมั่นใจมากขึ้น เครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านสมรรถนะและความประหยัดเชื้อเพลิง โดยยังคงมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่แตกต่างกัน รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาความสามารถในการบรรทุกผู้โดยสารได้เต็มรูปแบบ 13-15 ที่นั่ง และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการใช้งานในธุรกิจการขนส่งสาธารณะหรือการเดินทางระยะไกลของครอบครัวใหญ่ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความสบายมากขึ้น เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงวัสดุให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมระบบปรับอากาศที่กระจายความเย็นทั่วถึงทั้งคัน อีกทั้งยังติดตั้งระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน รองรับพอร์ตชาร์จสำหรับผู้โดยสารทุกแถว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้โดยสารให้ความสำคัญมากขึ้นในปัจจุบัน ด้านความปลอดภัย Toyota Hiace Commuter 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่เพิ่มความมั่นใจในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลนรวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่รุ่นนี้ได้รับการปรับช่วงล่างใหม่เพื่อรองรับน้ำหนักที่มากขึ้นในขณะที่ยังให้ความนุ่มนวลในการเดินทาง เสียงรบกายภายในถูกเก็บได้ดีขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนที่ผู้โดยสารอาจรู้สึกในรุ่นก่อนๆทำให้การเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยมากกว่าเดิม Toyota Hiace Commuter 2026 ยังเน้นการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยเครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียล่าสุด และในบางตลาดอาจมีเวอร์ชันไฮบริดให้เลือกเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในยุคใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Toyota Hiace Commuter 2026 คือการพัฒนาใหม่ที่ตอบสนองทั้งเจ้าของธุรกิจที่ต้องการรถตู้ขนาดใหญ่สำหรับการขนส่งผู้โดยสารและเจ้าของครอบครัวใหญ่ที่ต้องการรถที่รองรับการเดินทางอย่างสะดวกสบายและปลอดภัย รุ่นนี้ไม่เพียงแค่สร้างความมั่นใจในความทนทานที่โตโยต้าขึ้นชื่อเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความล้ำสมัยในด้านเทคโนโลยี ความสบายและความปลอดภัยที่ครบครัน หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่ครบเครื่องทั้งความคุ้มค่าและความเชื่อมั่น Toyota Hiace Commuter 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามและหากคุณอยากติดตามรีวิวรถใหม่ๆก่อนใครกดติดตาม AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับโลกยานยนต์ เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ทุกรุ่นแบบละเอียดทุกมุมมอง กดติดตามไว้เลยแล้วเจอกันในรีวิวถัดไป